แผ่เมตตาให้ศัตรูโดยท่านปิยโสพลเจ้ากรานายเวรคือสัตว์น้อยใหญ่ที่เรากินเป็นอาหารเราชอบกินหมูเจ้ากรรนายเวรของเราคือหมูเราชอบกินไก่เจ้ากรานายเวรของเราคือไก่เราชอบกินเป็ด เจ้ากรรมนายเวรของเราคือเป็ดแม้กุ้งหอยปูปลาที่เรากินมาตั้งแต่เกิดกระทั่งถึงวันนี้นับไม่ถ้วนว่ากี่ร้อยกี่พันชีวิตก็คือเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งสิน้นเนื้อหนังมังสาของเราอวัยวะทุกส่วนล้วนแล้วแต่มีหุ้นส่วนของชีวิตสัตว์น้อยใหญ่ทั้งสิน้นบางครั้งเราคิดว่าเป็นของเราคนเดียว ไม่เคยแผ่เมตตาให้สัตว์น้อยใหญ่ที่เรากินเข้าไปทุกวันทุกวันท,ท,ทั้งที่เขาสละชีวิตของเขาเพื่อต่อชีวิตเราให้ยืนยาวออกไปเขาก็รู้สึกน้อยใจที่ถูกเพิกเฉยความน้อยใจของเขาบางครั้งทำให้เราเกิดโรคร้ายเช่นมะเร็งเป็นต้นบางทีก็ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุหมอหาเหตุไม่พบ แต่พอแผ่เมตตากลับหายเรื่องชน,นี้มีตัวอย่างให้เห็นมากมายทุกครั้งที่เราไหว้พระสวดมนต์ขอให้เราแผ่เมตตาให้สัตว์น้อยใหญ่ที่เรากินเป็นอาหารการแผ่เมตตาให้เขาแท้จริงก็คือแผ่ให้ตัวเรานั่นเองการให้เขาก็คือการให้เราเพราะเขาอยู่กับเรา เขาคือร่างกายของเราเขาสละชีวิตเลือดเนื้อมาเป็นพลังงานชีวิตเราแม้ขณะที่เราอา่านหนังสือหรือทำอะไรอยู่ก็มีพลังงานของเขาคอยสนับสนุนทุกส่วนการแผ่เมตตาทำได้ง่ายเพียงแต่ให้นึกถึงเขาเสมอๆคิดถึงความดีของเขาที่ส่งเสริมให้เรามีชีวิตอยู่ได้ถึงวันนี้ หลับตาน้อมจิตอธิษฐานขออย่าให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บให้มีความปลอดภัยในชีวิตการแผ่เมตตาทีอเป็นการแสดงความขอบคุณต่อหลายชีวิตที่ถูกปรุงเป็นอาหารอร่อยวางบนโต๊ะอาหารรอคอยเรามาร่วมวงขบเคี้ยวดูเหมือนเราไม่ค่อยคิดกันในเรื่องนี้หากแต่มองเห็นทุกอย่างบนโต๊ะเป็นความอร่อย ทั้งๆท,ที่ความจริงเรากำลังกินศพหมูศพไก่ศพเป็ดศพบ,บัวศพกุ้งศพปูศพปลาคิดดูเถิดคล้อยหลังจากเราอิ่มเพียงชั่วโมงเดียวเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาผู้ฉลามที่เรากินเข้าไปก็ถูกย่อยเป็นพลังงานส่วนกากอาหารก็เน่าเหม็นเป็นอันตราย กระทั่งเราต้องขับถ่ายออกมาทุกวันทุกวันเราอาจคิดไม่ถึงว่าเรากำลังกินสัตว์อื่นชีวิตเราถูกเลี้ยงด้วยชีวิตของสัตว์อื่นการกินคือการต่ออายุวันหนึ่งเราต่ออายุสามเวลาแต่ละเวลาเราต้องประหารชีวิตสัตว์อื่นหลายสิบชีวิตขนาดใหญ่บ้างขนาดเล็กบ้าง บางทีไข่ในท้องปลาที่เรากินหากเขาได้เกิดมาเป็นตัวก็คงเป็นปลาจำนวนมหาศาลแต่เราเคี้ยวกินเป็นกับข้าวเพียงคำเดียวการแผ่เมตตาให้สัตว์น้อยใหญ่ที่เรากินเป็นอาหารจึงเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นการแสดงความขอบคุณและให้อภัยต่อกันและกัน ให้เขามีความรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในชีวิตของเราเหมือนเรายินดีต้อนรับแขกที่เดินเข้ามาพักบ้านเราแขกก็จะรู้สึกอบอุ่นเพราะการต้อนรับที่ดีของเจ้าบ้านต่อมาก็มาถึงการแผ่เมตตาถึงคนที่เรารักและคนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นศัตรูกับเราคือเรารู้สึกเกลียดชังเหลือเกินไม่อยากพูดด้วย ไม่อยากร่วมงานไม่อยากเกี่ยวข้องไม่อยากเห็นหน้าโดยธรรมชาติของมนุษย์ยิ่งเกลียดยิ่งได้อยู่ใกล้ยิ่งโกรธก็ยิ่งถูกแกล้งเขาทำอะไรลงไปตูเหมือนจะขัดใจขวางหูขวางตาไปหมดเพราะเราตั้งใจไว้ผิดเสียแล้วเพียงแต่เห็นก็เป็นทุกข์เขาทำปากขมุบขมิบอยู่ไกล ไม่ได้ยินเสียงเรายังคิดว่าเขากำลังด่าเราได้เราเป็นทุกข์เพราะความคิดทุกข์เพราะจินตนาการเป็นความผิดของเราเองไม่ใช่ความผิดของเขาบางทีเขาก็แกล้งให้เราเป็นทุกข์เพราะรู้ว่าให้ยาพิษแล้วเรายินดีรับมาดื่มเป็นความผิดของเราเองเรากำลังจุดไฟภายใน เผาเราเองต่างหากเป็นเรื่องน่าคิดว่ามนุษย์เราชอบมองหาผิดชอบจับเอาความผิดเข้นหาความผิดของคนอื่นส่วนความผิดของตนกลับกลบเกลื่อนไม่ค่อยจับให้ถูกเมื่อจับผิดเขาจึงพลาดความดีตลอดเวลาอะไรที่เป็นขยะจึงขนเข้ามากองในใจทั้งหมดสุดท้าย หัวใจของเขาก็กลายเป็นกองขยะที่เน่าเหม็นไม่ใช่ิ้่บูชาที่งดงามอย่างแต่ก่อนอีกต่อไปด้วยเหตุนี้เราจึงต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดให้ได้ปรับวิธีดำรงชีวิตเสื้อใหม่ไม่ให้ใจเป็นถังขยะแต่ให้ใจเป็นิ้่บูชาพระที่งดงามทุกวันด้วยการมองหาดีของคนให้พบมองบวกคิดบวก พูดบวกเพราะการทำอะไรเป็นบวกจะทำให้ได้กำไรและใจสบายส่วนการมองลบคิดลบพูดในทางลบนอกจากตัวเองเกิดทุกข์แล้วยังทำให้ผู้อยู่รอบตัวเราเป็นทุกข์ตามไปด้วยเราควรหลีกเลี่ยงคนที่คิดในทางลบเพราะทำให้ชีวิตเราติดลบไปด้วยการแผ่เมตตาคือการคิดบวก พูดบวกมองหาดีดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากแต่ความจริงหากฝึกให้เป็นนิสัยก็เป็นเรื่องง่ายเพระโดยธรรมชาติแล้วเราชอบใครเราก็อยากไปหาคนนั้นเรารักใครมากก็อยากยกให้เขาหมดมีอะไรก็ให้หมดได้โดยไม่รู้สึกเสียดายแม่บางครั้งเขาไม่อยากได้ เรายังอุตสาห์ยัดเยียดให้เลยถ้าพอใจภูมิใจพราเขาไม่รับก็อาจเสียใจลึกหาว่าไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่ยินดีต้อนรับจากรักก็พานจะกลายเป็นร้ายไปได้มาถึงคนที่เราเกลียดชังเรื่องจะแบ่งใจให้ไม่มีอยู่แล้วเรื่องง่ายก็มักเป็นเรื่องยากเสมอ จึงจำเป็นต้องหาวิธีแผ่เมตตาที่แยกคายโดยธรรมชาติมนุษย์เกลียดทั้งใครแม้แต่เงาเราก็ไม่อยากเห็นมีอะไรก็ไม่อยากให้เราไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนคนนั้นต้องการเดินคนละเส้นทางห่างได้ยิ่งดีแต่เขาลืมคิดไปว่าทั้งอารมณ์เราหนีตัวเองไม่ได้ ยิ่งเดินหนีก็ยิ่งวิ่งตามอารมณ์โกรธเกลียดก็มักจะวิ่งตามขณะเราไปบางทีก็วิ่งข้ามพบข้ามชาติไปกับเราก็อเหตุร้ายไม่สิ้นสุดยุติพยาบาทในชาตินี้ให้ได้แผ่เมตตาให้อโหสิกรรมกันให้ได้ในชาตินี้จะมีใครคิดบ้างว่าศัตรูบางคนตั้งความปรารถนาขอไปเกิดเป็นลูกของเราก็มี เพื่อจะได้เผาผลาญจิตใจของเราให้ถึงที่สุดเช่นลูกบางคนเกิดมาเพื่อผลานทรัพย์สินสมบัติของพ่อแม่ทำให้พ่อแม่เกิดทุกข์สอนไม่ได้บอกไม่ฟังทำให้พ่อแม่นอนเป็นทุกข์กินไม่ได้ไม่เคยมีความภูมิใจในลูกมีแต่ความกลัดกลุ้มใจบางคน พ่อแม่ถึงขนาดตัดขาดจากความเป็นพ่อแม่ลูกกันก็มีสิ่งเหล่านี้เราต้องมองให้ออกและหาวิธีแก้ต้นเหตุที่ระบบความคิดของเราให้ได้แต่ช่างน่าแปลกเหลือเกินที่กดเราชังใครมากๆมักจะต้องได้เกี่ยวข้องกับคนนั้นไม่อยากเห็นหน้าใครก็มักจะได้เห็นเขาอยู่บ่อยๆย,ยิ่งเกลียดยิ่งได้อยู่ใกล ถึงขนาดบางคนต้องมาอยู่เป็นคู่ชีวิตก็มีกรรมเวรมีจริงผลของการอาฆาตพยาบาทให้ผลร้ายขนาดนี้อะไรที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้พลังงานความคิดที่เราไม่ยอมปลดปล่อยอารมณ์ออกไปนั่นเองเป็นเหตุสังเกตดูให้ดีจะเห็นว่าเราคิดเกลียดเมื่อใดก็เท่ากับเราทาสี ลงบนผ้าที่สีกำลังจะเลือนหายไปเราคิดโกรธเมื่อใดเท่ากับเราตอกย้ำให้เกิดความคมชัดทางความรู้สึกขึ้นมาอีกเท่านั้นเป็นการเติมโมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมที่มีต่อคนคนนั้นให้คงเหลืออยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่ใกล้จะเลือนหายไปแล้วคนเราชอบพูดถึงคนที่เราเกลียด เมื่อพูดไปบ่อยอารมณ์นั้นก็จะฝังแน่นในใจแม้ไม่ปรารถนาจะเก็บความไม่ดีของคนนั้นไว้เขาหารู้ไม่ว่านั่นคือการนำขยะที่เน่าเหม็นมาเก็บไว้ในใจตัวเองในที่สุดใจเราก็เต็มไปด้วยอารมณ์เกลียดอารมณ์เน่าเฟะอยู่ในใจเราพึงจำไว้ว่าคนที่เราเกลียดชังหรือโกรธแค้น หยุดพูดก็หยุดคิดหยุดคิดก็เลือนหายพี่ต่เราอดใจไม่ได้มักย้ำคิดย้ำทำย้ำพูดสติเราไม่ชัดคมพอกับความรุนแรงของอารมณ์การยับยั้งชั่งใจไม่เข้มแข็งจึงต้องเหยียบย่ำทำกรรมในใจตัวเองขอให้สังเกตด,ดูให้ดี เรื่องนิดเดียวสามารถบานปลายได้ด้วยคำพูดเพียงคำเดียวบางทีเราพูดนิดเดียวแต่คนฟังนำไปขยายต่ออีกเป็นสิบพูดสองครั้งก็นำไปขยายต่ออีกนับไม่ถ้วนความเกลียดชังอาจเริ่มต้นจากจุดนิดเดียวแต่กลายเป็นเชื้อไวรัสมากมายเพราะคำพูดของเราเพราะปาของเราเอง การปรับทุกข์ในบางครั้งก็ไม่ต่างอะไรกับการเติมเชื้อเพลิงความทุกข์ให้ตัวเองเติมเชื้อแห่งความอาฆาตปยาบาทลงไปในจิตใจของเราเองเมื่อเป็นเช่นนี้จึงจำเป็นต้องหาวิธีแผ่เมตตาให้ถูกต้องคือแผ่ให้ถึงศัตรูให้ได้เพื่อให้ความเป็นศัตรูในใจเขาและเราหมดไปจากกัน ยุติบทบาทกรรมข้ามภพข้ามชาติให้ได้ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรงสอนให้เราแผ่เมตตาด้วยการใช้คำว่าสัพเพสัตตาแปลว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงคำนี้มีในที่สำคัญมากนั่นคือทรงสอนให้เราแผ่เมตตาให้ถึงศัตรูได้โดยไม่รู้สึกติดขัดเพราะให้คิดว่าคนทุกคน เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่มายืนโรกชาติชั้นวันนาเขาสมมุติเรียกให้เอิญเกิดบนแผ่นดินไทยก็เรียกคนไทยหากเกิดที่จีนก็เรียกคนจีนเกิดญี่ปุ่นก็เรียกคนญี่ปุ่นแต่ความเป็นคนเป็นสัตว์เท่ากันมีความเสมอกันในการได้ชีวิตจริงๆแล้วเราก็อยู่ในโลกนี้ได้ไม่นาน ก็ต้องจากโลกนี้ไปทั้งนั้นการมาเกิดจริงไม่ต่างจากการมาเที่ยวเมื่อวีซ่าหมดอายุก็ต้องรีบกลับเมื่อเราคิดกว้างๆได้อย่างนี้คือคิดว่าทุกคนเป็นเพียงสรรพสัตว์เท่านั้นไม่ได้คิดว่าเป็นศัตรูใจของเราก็จะรู้สึกสบายขึ้นเบาโปรง่งหายใจโล่ง เราก็เริ่มจะแผ่เมตตาได้ธรรมดามนุษย์เราเวลาแผ่เมตตาให้คนที่เรารักพลังจิตจะถูกดึงออกไปอย่างแรงเหมือนเทน้ำลงไปในที่ลุ่มน้ำจะไหลลงไปที่ลุ่มอย่างรวดเร็วส่วนการส่งกระแสจิตแผ่เมตตามาให้คนที่เราเกลียดชังเหมือนเทน้ำให้ไหลไปที่ดอน ย่อมเป็นไปไม่ได้อารมณ์ที่ส่งไปถึงคนที่เราเกลียดจึงมักจะติดขัดเพราะพลังจิตไม่ยอมเดินทางเนื่องจากมีความคิดว่าจะแผ่เมตตาให้ศัตรูทำไมในเมื่อเขาทำเราเจ็บเมื่อคิดเพียงเท่านี้คนที่เป็นศัตรูยังคงเป็นศัตรูอยู่ต่อไปและอาจเพิ่มความเป็นศัตรูมากขึ้นทุกครั้ง ที่แผ่เมตตาให้คนที่เรารักเราชอบเหมือนมีเด็กสองคนยืนอยู่ต่อหน้าเราคนหนึ่งเรารักมากอีกคนเราไม่รักเลยเวลายื่นของให้เด็กเรายื่นให้เฉพาะเด็กที่เรารักไม่ยื่นให้คนที่เราชังเด็กก็รู้สึกต่างกันทุกครั้งที่เรายื่นของให้เด็กที่เรารัก ก็จะเพิ่มความเกลียดชังในใจของเด็กอีกคนการอิ่มท้องครั้งที่สองของเด็กคนหนึ่งย่อมหมายถึงความผิวทวีคูณของเด็กอีกคนวิธีแผ่เมตตา่้าจึงสอนไม่ให้คิดว่าเป็นคนที่เรารักหรือชังหากแต่ให้คิดว่าเป็นสรรพสัตที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายร่วมโลกเดียวกัน ทุกชีวิตเป็นเพียงาธาตุสี่ขันห้าเท่านั้นการคิดชน,นีเป็นการปรับอารมณ์ให้สมดุลกันก่อนปรับให้ถึงาธาตุเดิมของชีวิตยกเชื้อชาติศาส,สนาวัฒนธรรมเผ่าพันธุ์ออกไปก่อนเพื่อไม่ให้เกิดความสุดต่งในรักหรือเกลียดเหมือนกับการปรับพื้นดินไม่ให้สูงหรือตำ่ำ แต่ปรับให้พื้นทุกตารางนิว้วได้ระดับเดียวกันหมดเสียก่อนแล้วจึงเทน้ำลงไปน้ำที่เทลงไปก็จะกระจายไปทุกพื้นที่ได้ง่ายที่ดอนก็ไม่มีที่ลุ่มก็ไม่เกิดขึ้นการแผ่เมตตาก็เช่นเดียวกันการแผ่เมตตาให้คนที่เราเกลียดทำได้ยาก แต่จำเป็นยิ่งกว่าแผ่เมตตาให้คนที่เรารักเพราะปัญหาอยู่ที่ความรู้สึกที่เป็นศัตรูไม่ใช่ความรู้สึกรักที่เกลียดมากจึงต้องใช้พลังจิตสูงแต่ถ้าทำได้แล้วก็สบายใจไปตลอดชีวิตอาจจะยากเพียงครั้งแรกครั้งเดียวครั้งต่อไปก็ง่ายหากเราได้ปฏิบัติเป็นประจำจนเคยชิน ของยากก็เป็นของง่ายทุกอย่างก็ถือเป็นปกติไม่มีอุปสรรคขัดข้องแต่ความรู้สึกเป็นศัตรูหรือโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทก็จะหมดไปก็จะเลือนหายไปจากใจเรากระทั่งหมดสิน้นในที่สุดคนที่เคยเป็นศัตรูเราก็จะกลับกลายเป็นมิตรไม่ช้าก็เร็ว การก่อเวรข้ามภพข้ามชาติกันก็จะหมดไปทุกชีวิตก็จะปลอดจากภัยเวรในสังสารวัติเกิดพบใดชาติใดก็จะพบแต่คนดีมีคนอุ้มชูช่วยเหลือจะทำให้มีครอบครัวดีมีลูกดีมีรูปสมบัติดีมีสติปัญญาดีเพราะทุกอย่างเริ่มต้นที่ ทำใจดีให้ได้ในวันนี้